มันออกเป็นกลุ่มเด็ก
จ้า
บอกอันยายอันนั้น ส่วนยายฟ้าจะดีไป ยายฟ้าขึ้นไปเอาอะ
มาแล้วจ้ะ โอ้ย เห็ดจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งนี่ก็มุ้งละดอก ผึ้งทหาร พี่นั่นแหละ นี่มัก กำลังงามเลยจ้ะ เขาเจ้าหลงทางนะจ๊ะ <laughs> เจ้ามาถามทาง โอเค
ไหนด้วย มีไหม
มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้นะจ๊ะ ก็ได้เป็นเห็ดผึ้งนะจ๊ะ เป็นเห็ดหน้าแหล่จ้ะพี่น้อง เบิ่งกำลังออกเป็นจูมอยู่นะจ๊ะ จูมงามๆเลยจ้ะ ก็เห็ดละโงก สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
กลับมาพ้อกับแอ้วนะจ๊ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาอยู่น้ำหนาวคือเก่าเนาะจ้า ก็มาหาเบิ่งเห็ดเนาะจ้า ว่าเฮาสิได้เห็ดหยังแด่เนาะจ้า ก็คนหลายคือเก่าจ้าพี่น้อง ไปจ้ะ ไปลุ้นเบิ่งนำกันเนาะจ้า นี่พ้อเห็ดละโงกอะจ้ะ เอา เดี๋ยวเห็ดละโงกดอกแรก โอ้ งามคักจ้ะ ขายาวจนเนาะนี่นะ
ดอกแรกแหกมัน
ดอกแรกแหกมัน อีกดอกหนึ่งเลยจ้ะ เห็ดละโงก น้ำหนาวกำลังเห็ดละโงกออกนะจ๊ะ อุ้ย เห็ดกอจ้ะ ดอกเดียว เห็ดแตงจ้ะ ดอกแข็งๆอยู่ ขึ้นอีกแล้วจ้ะ พ้อเห็ดผึ้งจ้ะ นะ เห็ดผึ้งเข้ากำนะจ๊ะ ดอกบักใหญ่เลย ดอกแรกจ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ พ้อเห็ดผึ้งจ้ะ กำลังตุปุ จุ่มงามๆ เลยจ้ะ ตุปุ เคลียร์ปีนอีกแล้วจ้ะ คันบ่เคลียร์ก็บ่เห็นเนาะจ้ะ ใบไม้หนา
ตึงกระตัง นี่ใครไม่เอาเห็ดเนี่ย ดอกสวยจะตาย นี่ขี้มันนะพี่ แอล มือนะมาเอาดู
นี่
ขี้มันนะครับพี่
นั่นบ่ โอ้ ตาแซ่บจังนะ
อุ้ย ตีลังกาง่ายคน
อันออกเป็นคมเด็ก
จ้า งามคัก
บอกอันเจอันนั้น ส่วนจะซ้ายจะดีไปจะซ้ายขึ้นเอาอะ
สวยงาม
สวยงามจ้ะ เห็ดผึ้งเขาเนาะจ้ะ ดอกเดียว อุ้ย มันก็เป็นหมู่ใหญ่ๆ เนาะ
แอ้ว
เอาเห็ดผึ้งทหารนี่จ้ะ หัวขาดหัวหล่อนเบิด
มันสีกลมกลืนกันฮะ
มันไปได้ล่ะ
มันนี่เด้
ได้ โอ้ ครบแล้ว
อ่ะ อะไรวะ จริงนะ นี่เด้ เออ
เป็นหมู่อยู่จ้ะ นั่นแหละจ้ะ
นี่ มีจีครับ
จีน้อยก็เอา
แอลนี่มันกินได้บ่
ขึ้นลา
ขึ้นลา
เอาละ เขี่ยจนร่อน มื้อนี้เห็ดงามจ้ะ ได้แต่จุ่มๆ บานบ่ได้เนาะ
บานเพิ่นเอาไปก่อนแล้ว
แม่น ไป อย่างกินจี สอง พอแฟต นี่
กำลังแซ่บ
เขี่ยค่อยๆ ก็ร่อนนะจ๊ะ ร่อนง่าย นี่ผึ้งทหารจ้ะ
อ้วนจังนะ
ขาอ้วนจัง นี่ไว้ซะ จะปุ โอ้ย เห็ดจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งนี่ก็มุ้งละดอก ผึ้งทหาร
บ่ขมก็แซ่บ
แซ่บ แอวมัก
หิวข้าวเลยนะ
สองจ้ะ จะปุอีกแล้ว เอ้า อยู่กับเห็ดกอ
เอ้า มันคืออยู่กันเลย
คือนั่นแหละ นี่มาเกิดคู่กันเนาะ เห็ดผึ้งแดงจ้ะ นี่ ฮะ
เอ้า ขาใหญ่ทีเดียว
บ้านเฮาเอิ้นเห็ดผึ้งนกยูงหรือเปล่า คล้ายๆ กัน
บ่
แม่น เห็ดผึ้งแดงสี ทางอุบลเอิ้นนะ เห็ดผึ้งขาแดงจ้ะ
บ่แม่น นี่ขาแดงคือกัน
เออ ขาสีแดง เอ้า
สองดอก
ขาแดงจ้ะ งามๆ เลยจ้ะ นี่แต่จูมจ้ะ จูมงามๆ นี่ นี่ กำลังงามเลยจ้ะ เขาเจ้าหลงทางนะจ๊ะ <laughs> เจ้ามาถามทางแล้ว
สีสันก็น่าเห็ด ต้องลงทางให้ก่อน โอ้ ขายาวดีจัง มีอีกบ่ล่ะ เอ้า เนี่ย
สอง
ไล่ไปเด้อล่ะ ไล่ไปเด้อล่ะ เดี๋ยวดิ
<laughs>
ไล่ไปอีกเด้อล่ะนั่น
โอ้ โอเค ไป
ไหนด้วย มีบ่
จะหาดีๆ อ่ะ
ใช่ เพิ่นมาหมู่มึงไงไปบ้าง
เจ้ามาเร็วไปเร็ว
มาเร็วแล้ว ไปแล้ว ไปบ่แล้วเห็ด
ฮะ เอาเลย เอาขึ้นก่อน หมู่หนึ่งจ้ะ เออ เอาหนึ่ง เห็ดผึ้ง ขาหลาย
ตัวนี้ครับ
เห็ดผึ้งว่าซั่น เห็ดนั่นแหละ นี่ สวยงามจ้ะ เป็นกระต่าย
เดี๋ยวปล่อยขึ้นมาละ
หากันต่อ มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้เนาะจ้ะ ก็ได้เป็นเห็ดผึ้งเนาะจ้ะ เป็นเห็ดหน้าแหล่จ้ะ พี่น้องเบิ่ง กำลังออกเป็นจูมอยู่เนาะจ้ะ จูมงามๆ เลยจ้ะ กะเห็ดละโงกก็บ่ทันได้ออกหลายเนาะจ้ะ นี่
อันนี้เป็น
อยู่น้ำหนาวคือเก่าจ้ะ อันนี้เป็นดอกบาน ดอกบานแยกไปอีกนะจ๊ะ
ของแซ่บอะ
ก็คลิปนี้ประมาณนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ